สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเกม วันนี้เราอยู่กันในเกม Starbound What the Funkin Universe เผ่าที่เราจะเล่นในครั้งนี้ก็คือเผ่าซอมบี้ มนุษย์ undead ที่ถูกนำกลับมา พลังงานอันชั่วร้าย อาหารเป็นประเภทกินเนื้อ พลังชีวิตสูงสุดเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถต้านทานกายภาพน้ำแข็งพิษรังสี ภูมิคุ้มกันต่อพิษและสถานะขาดออกซิเจน ความชำนาญอาวุธประเภทหมัดและเคียว พลังงานจะลดลงเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังแพ้ไฟอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับธาตุคอสมิก รวมถึงหิวเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปกติ ถ้าพบกันแล้วก็ไปกันเลย
เรียน คือได้แล้วอย่าสายแล้วนะ อ้าวจนให้ปลุกหนีเลยเลยนะเนี่ย
โอ้ สิ่งที่เราสามารถตอบโต้ได้จะเรืองแสงได้ คุณสามารถกดตอบโต้ได้การกด E คุณผู้ชมด้วยข้างบนนี้มันคืออะไร มันดูน่าสนใจมากเลย มันคือกลมๆที่เรืองแสงได้ ว้าว น่าสนใจจังเลย กีตาร์กดคุยไม่ได้ อ๋อ ผมจะเป็นนักดนตรีสักครั้งในวันหนึ่ง เล่นกีตาร์ได้นะ ตู้ล็อกเกอร์ของเรา เฮ้ย เกม มีโมเมนต์ มีโมเมนต์เกี่ยวกับการพูดคุยไหม ไม่ ไม่ ไม่มี ผมเป็น introvert คุยใครทั้งนั้นแหละ มันคืออะไร Em- Emergency Meeting Note อืม เสื้อผ้าพวกนี้ เสื้อผ้ายูนิฟอร์ม มัน มันไม่สวยแล้วซะเลยอะ ยังไงผมก็ชอบเสื้อนี้อยู่ดี ยังไงเราจะแต่งมาทำไมอะ จริงไหม ไม่ ยังไม่รีบอีกเลย จะสายแล้วนะ แต่มัน อู้ ตู้กดน้ำ มีโซดาขาย เมืองใหญ่มากเลย เดมาพิสุสวีท เออ ลุง โชคดีนะลุง สวัสดีเราอะ นั่งกับฉันสิ โมเมนต์ เอนจอย ในความสวยงามของต้นนี้ ต้นมันใหญ่แต่ใบมันน้อยมันคืออะไรเนี่ย ต้นไม้ชัดแปลกนะ โอเค โอเค เรากำลังจะเริ่มแล้ว กรุณารีบด้วยคุณเกม นี่มัน นี่มัน ท่านผู้อำนวยการ นี่มัน นี่มันโรงเรียนวิทยาลัย นี่มันโรงเรียน
ห้ามปาทานี้ พลเมืองร่วมชาติของฉันโลกของเรากำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่ไม่เหมือนที่ไม่เหมือนที่เราเคยพบเจอมาศูนย์กลางของเฟอร์นิเจอร์อาร์ตหลากหลายแห่งถูกทำลายในภายในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องร่วมมือกันเพื่อให้ขับไล่ศัตรูตัวใหม่นี้และหยุดทะเลาะเองเรื่องไร้สาระไม่เช่นนั้นจะทำให้เราต้องเผชิญกับอันตรายที่ไม่มีใครเทียบได้หากเราไม่ดำเนินการทันทีก็จะเสี่ยงที่จะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนี้ทำลายสาธารณรัฐอันสูงส่งของเราได้เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามนี้ฉันขอเสนอพยาสารพิษที่สกัดมาจากสารที่หายากที่เรียกกันว่าโปรทีออนเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเรามานิพูเลเตอร์หากฉีดเข้าไปอย่างถูกต้องก็สามารถหยุดการแพร่กระจายของอะดันดันอะไรเลยครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยช่วยดูให้หน่อยได้ไหมเกิดอะไรขึ้น ไม่ไม่มันมันอยู่ที่นี่ทุกคนหนีไป คุณเอเจนต์ใช่คนนั้นแหละหนีจากที่นี่ซะ
คุณเจนที่นี่ไม่ปลอดภัยยังมียานหลบหนีเหลืออยู่ นำเครื่องมินิโมเดเตอร์และออกไปจากที่นี่ซะ
ไม่เครื่องเชื่อมสัมพันธ์ทำไมตรีมันถึงเป็นเครื่องขุดเจาะไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะ เอาข้างหน้าน้ำท่วม ขึ้นมาบน โอ้ เหมือนว่าพี่เขาจะนอนหลับไม่ตื่นอีกเลย ต้องปล่อยพี่เขานอนตรงนั้น เราไปตามทางของเราอันนี้ แล้วกูต้องไปชมคิดว่าโดนแล้วมันจะเป็นยังไง ขอทัสหน่อย โอเคไม่เป็นไร ก็แค่พ็อปประกอบฉาก โอ้ โหบล็อกดิน ท่านผู้ชมดูดิสินี่มันฟิสิกส์ระดับ Minecraft บล็อกมันหล่นลงมาเวลามันลอยกลางอากาศได้
การโจมตีระยะไกล การโจมตีระยะใกล้ การปลดป้องอาวุธ หรือว่าการกด skill จะทำให้สูญเสียพลังงาน
โอ้มีมี handgun และปืนพังๆ แน่นอน ลองปืนกันนั้นก็ต้องเลือกปืนอยู่แล้ว มันแบตนะมันเป็นปิ้ง ปิ้ว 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 อู้นี่มันยานของเรา เออไม่มีอะไรรู้เลย งั้นไปกันเลย เราเรานอนหลับคายานเลยทั้งนี้ มันตัวอะไรเนี่ย นี่มัน จุ๊กเหม่ง นี่มันจุ๊กเหม่งใส่ผ้าคลุม คลุมตัว เลือกยานของท่าน
หากต้องการเปิดใช้งานซารี่ของคุณโปรด reboot เครื่องกำลัง reboot ระบบนั่นคือซารี่ผู้ให้บริการโครงข่ายปัญญาประดิษฐ์บนเรือของคุณ และฉันยังดูแลการบำรุงรักษาเรือของคุณ ฉันยังได้รับการติดตั้งโปรแกรมให้เสนอข้อมูลและคำแนะนำแก่คุณอีกด้วย โลกถูกโจมตีโดยพลังที่ไม่ทราบแน่ชัดและถูกทำลายล้างในเวลาต่อมา ระบบนำทางของเรือได้รับความเสียหายระหว่างการหลบหนีของเรา ขณะนี้ยังไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัดของเราภารกิจเริ่มต้นการใช้งาน ขณะนี้เรากำลังอยู่ในวงโคจรของโลกที่ไม่รู้จักยานอวกาศได้รับความเสียหายอย่างหนัก และเราไม่สามารถออกจากวงโคจรได้ฉันแนะนำให้คุณใช้เครื่อง teleport เพื่อส่งคุณลงไปยังพื้นดาวเคราะห์และค้นหาเสบียง บางทีอาจหาวิธีซ่อมแซมยานอวกาศได้เช่นกัน และนี่คือหุ่นยนต์ผู้ช่วยของคุณ มี
นี่คือไอ้กันกันนะครับไอ้กัน ผู้ที่มาร่วมรับ ชะตากรรมกับเรา ในตู้ล็อกเกอร์มีอาหารสี่อัน มีอาหารสี่อันโล่หนึ่งอัน ภารกิจของเราก็คือลงไปดาวข้างล่างมีมือนะ ถ้าจะไม่ผิดอาวุธเราชำนาญด้านการใช้อาวุธเมลีอาวุธมือเปล่า อ่าฮะอาวุธมือ ตัวเป็นสีตัวเป็นสีขาวมือเป็นสีเขียว กันสู้มัน กันสู้มันเฮ้ย กันสู้มัน
Planted.
ไปเลยกันกูเชื่อใจในตัวมึง
เอ็ดเหี้ยยังไม่ได้คิวเลย
<laughs> เย็ดไก่ เย็ดไก่ ข้างในตะกี้
One enemy remaining.
เจี๊ย โอ้มีเหมืองอ่ะ นี่มันดันเจียน โอ้ย คืออะไร อาหาร มันเขียนว่าฟูดอาหาร นี่มัน อะไรไม่รู้ของเพื่อนบ้าน คืออะไร ของสงสัย อ๋อเครื่องเล่นเพลง มัน สองชิดมัด วันนี้เราจะลงไปสำรวจข้างล่างกัน มันต้องมีอาวุธเจ๋งๆขึ้นมาอย่างแน่นอน สภาพให้กันเราดูโอเคมากเลยเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง อุ้ยอุ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ อ่าถุงมือมันตีได้เป็นตรงๆอ่ะ อืมก็เป็นเรื่องของสมุดอาชีพ ยังพูดไม่จบเลย ทำไม ตีขาอ๋อมีกอเหล็กแล้วก้อนเหล็กและไอรอนโกเลม โอ้ยโอ้ย การยิงมัน การยิงเราไปกันดีกว่า เฮ้ย มืดจังเลย คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นไม่สน โอ้มันตัวอะไร บางทีสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรนี้อาจช่วยฉันซ่อมแซมยานและหนีออกจากระบบดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม ฉันจะต้องทำงานทุกอย่างอย่างหนักโดยใช้เครื่องดิคอร์เดอร์ส่วนตัวของฉัน เพื่อทำการวิจัยทุกครั้งที่ทำได้ นี่คือสิ่งที่ต้องวิจัย หนึ่ง การวิจัยเตาเผาจากหมวดหมู่แร่และคราฟได้ที่โต๊ะคราฟพื้นฐาน อย่างที่สอง วิจัย Forging Table จากหมวดหมู่เกษตรกรรม และคราฟได้ที่โต๊ะคราฟพื้นฐาน อย่างที่สาม โต๊ะ Machinery หรือคือโต๊ะอุปกรณ์ วิจัยได้จากหมวดหมู่ Engineering ขอบคุณสิ่งมีชีวิตที่ดูเป็นมิตรที่ทำให้คุณสามารถค้นพบก้าวแรกในการหลบหนีออกจากดาวเคราะห์ดวงนี้ได้สำเร็จ เขาขอให้คุณไปเยี่ยมชมถ้ำมืดๆที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งดูเหมือนจะมีแหล่งพลังงานที่อาจจะประสบความสำเร็จต่อการซ่อมแซมยานของคุณ อืมถ้ำนี้เหรอเข้าไป ถ้ำมืดๆอืม โอ้โอ้อ๋ออ๋อโหลดไม่ทันนะก็เลยจะบอกเลยว่าถ้ำมืดแม่งก็มืดจริง นี่มืดยิ่งกว่าเกมผีอีก อู้ดับของ ตู้ลิ้นชักมีระเบิด ได้ยังไงไปกัน โอ้ให้ช่วยตลอด ดำแม็กไหม อืม อะไร ดอกไม้ ตังสิบบาท ปิ้ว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 ไปกันยิงมัน เอาดำแม็กไป ยิงมันไปกันไปไปยิงมันดีเฮ้ย อืมแหมโคตรโหด ไอ้กัน ข้างในอ่ะมันมีกล่องอ่ะเอาไปไง <laughs> เอาไปไงมีกล่องข้างในอ่ะ เออ เข้าไปไม่ได้ มันมีกุญแจเปล่า เออมีข้างบนด้วยโดดไม่ถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงโหดจังอะ รู้สึกว่า เสียเวลาแล้ววันนี้ จับอะไรก็ไม่รู้ นี่มันฝรั่ง โอ้ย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 ข้างคาวโอ้ยข้างคาว โอ้โหแมกกาซีนหนึ่งมันคือครึ่งหลอด โอ้ยโอ้ยข้างคาว โอ้ยกันมันก็จะไปที่พึ่งอยู่ดีนะ กันมันยิงโคตรแรงอะ นั้นน่าจะทำไปต่อแต่เราไปตรงนี้ กันดับแม็ก มีตู้นั่นแน่ กันมีศัตรูอยู่ข้างบน โอ้ย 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 ปลาชูริเคนด้วย โอ้ย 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 เออตีแรงยังเลย โอ้ย ไอ้กัน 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 มันทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ย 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 มีดับแม็กนะ ขุดไม่ได้อะตอนนี้เนี่ยจะว่าไป น่าขุดไม่ได้ ต้องเก็บของ ข้าว เมล็ดข้าว ผลไม้ โอ้ยิงได้ด้วย เงียบ เงียบ ไม่มี รูทไม่มี เหมือนจะไม่มีอะไรเลย โอ้ย โอ้ย ข้าว โอ้ย งั้นยิงมัน กัน ยิงเฮ้ย โอ้ย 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 อืม คำถามแรกของเราคือ ไปตรงนั้นยังไง อ๋อ มีเชือก เชือก อันนี้เชือก อืม ยังไงวะ โอ้ เปิดประตูไม่ได้ เอา อุตส่าห์ปีนมา เข้าไง ฮะ ไอ้รูเล็กๆนั่นคืออะไรอ่ะ ที่เข้าไปยังไง How เขาไม่แน่ใจว่าตัวคนเล็กมากพอ ไม่ ไม่สงสัยช่างเข้าไปไง รีเสิร์ช เอา เข้าไปไงอ่ะ ถ้าไม่แน่ใจว่าตัวคนเล็กมากพอ มันมีนี่อยู่ข้างบน อืม ครับ เฮ้ย มันมันขุดไม่ได้อะ ลงไปไงอ่ะ แหว่งละ แหว่งละแหว่งละ แหว่งละ ลงไปไงนี่ มันบอกว่ามันน่าจะเป็นประตูเข้าหวังว่าจะเป็นประตูเข้า อืมคำถามแรกคือไปยังไง อ๋อ อาชีพ อาชีพในวิชานินจาอะไรก็ไม่รู้ เอลเด อืม เอาแล้วนะผมอยากเป็นนักมวย นี่คืออะไร skill แท็กอยู่ที่แท็กอ๋อนี่ปลดล็อกตอนนี้แปดสิบหกและสามสิบสอง โอเค อ๋อแท็กคุณคุณนะอันนี้ว่า gravity คืออะไร อ่า Z X D V เอ้ย V B F โอ้โห อ๋อเสร็จละ โอ้ โอเคแสดงว่าไปเอากล่องตรงนู้นได้ เงียบ นี่มัน นี่มันอย่าบอกนะว่ามันคือ สมุดเวทมนต์ เฮ้ยเอาไอ้ปืนไปทิ้งเลยไอ้เบามา นี่มัน นี่มัน ฆ่าปลาก้อนหิน อะไรอะ อะไรไม่รู้มีเขียวๆรอบตัว เมื่อผมกดคลิกขวา เกาะป่ะ เออน่าจะเกาะหินเนาะมันเป็นธาตุหิน น่าจะเรียกว่าธาตุธาตุดินก็ได้ โอ้โหกันจริงดิ มันทำให้หนาขึ้นจริงสงสัย อ๋อสตูติดกระเด็นออกติดบล็อกได้ อืมโคตรล้ำ นี่ไงอ๋อมี auto block ให้ อืมก็เจ๋งนี่นี่มันมุกเคน นี่มันไสยเวทมุกเกน นี่ไงเวลามันกัดเรามันก็จะติด knockback แล้วก็กระเด็นออกไป โอ้มีกล่องเลยโอ้ย โอ้ย เวทมนต์ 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 นี่อะไร เวทมนต์ มีเชือกเลยเอ้าอุตส่าห์ข้ามมา เอ้า อ๋ออ๋ออะไรอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ใครไม่สน ลงไปเพื่อเป้าหมายเดียว เออถ้ามันมีนั้นก็ต้องมีอัปเดตตัด นี่เตตัสนั่นเราต้องลงอินเยอะๆเพื่อความฉลาด เวทแรงขึ้นเวลาเราลงอิน โอ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรเนี่ย เวทมนต์ กดค้างต้องมีตัวแล้วนะแน่นอน เอาเวทมนต์ ทำไม ยิงเอ้ย เออเราก็เลย ประตู โอ้ โหตัวอะไร โอ้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนนะ ปิ้ว มีใครอยู่ข้างหน้าเปล่าโอ้โหดงอะไรวะน่ะ ปิ้ว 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 ทำไมเป้าหมายมันชัดเจน อืม การมันเก่งเหลือเกินนะ นี่มัน มอนดอกของมันกระเป๋านี่มัน Terraria reference แหมอาวุธมือเดียว โอ้โหมีอะไรก็ไม่รู้ กดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ามันร่วงมามันร่วงเลย อ๋อร่วงไปฝั่งก็คือตรงนี้ ติดปุ๊บมีเชือกกระโดดไปข้างบนปั๊บสมบัติอยู่ตรงนี้แป๊บ เนียบ อะไรเนี่ย อ้ายร่วง อ่าฮะต้องกลับขึ้นไปเก็บใหม่ฮะตลกแล้ว ไม่เชื่อมัน มันก็ไม่เคยหายากหรอกนะ วิ่งวิ่งวิ่ง ทางลับเลย เร็วอ่ะแล้ว ปืนพก ซองอาหาร โอ้ ไอ้ ส้มๆมาเปิดประตู ว่าไปไหนก็ไม่รู้ ขออภัยที่หายไปนานแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปสวัสดีครับ
ไม่ไอ้เหี้ยตอนนี้ปวดขี้มากกว่าอยากจะตกปลาอีก
มึงก็ไปดิ
ฮะ
<coughs> ไปขี้
จะไปได้ไงว่าภารกิจยิ่งใหญ่อยู่ตรงหน้า
ทำไมปลาคนหนึ่งเขาลอยดีๆทำไมปลาผมมันลอยแบบ slow motion ไม่กว่าค้างกลางอากาศวะ
ปลามึงปลามึงติดเดอะแมทริกไอ้เหี้ย
เฟรมเรท ไม่ ปลามึง ปลามึงเฟรมน้อย